มาดูบรรยากาศนะคะในงานศพเหยื่อรถทัวร์มรณะเป็นไปอย่างโศกเศร้าค่ะแม่บอกลูกส่งข้อความดูแลตัวเองดีๆนะ ที่วัดธรรมโคตรตำบลสทิงหม้ออำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นที่ตั้งสวดอภิธรรมศพนางสาวอัญชลีแฝงจันดาอายุ สามสิบแปด ปีเสียชีวิตจากเหตุรถทัวร์สายกรุงเทพนาทวีเสียหลักพุ่งชนต้นไม้เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งบรรยากาศในงานเป็นไปด้วยความโศกเศร้านายมานะสังสังสนามอายุ สี่สิบหก ปีสามีผู้เสียชีวิตเล่าว่าหลังจากทราบข่าวภรรยากับลูกประสบอุบัติเหตุก็รีบขับรถไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทันทีซึ่งตอนนั่งรถมากับภรรยาบอกว่านั่งตรงที่นั่งหมายเลข ยี่สิบ กว่าๆพร้อมกับน้องเฟซบุ๊กลูกชายวัย เก้า ขวบโดยครั้งสุดท้ายที่คุยกันเมื่อเวลา ยี่สิบ นาฬิกาซึ่งภรรยาบอกว่าจะไปขึ้นรถที่หมอชิดแต่ตั๋วเต็มจึงไปขึ้นรถที่สายใต้เมื่อถึงหาดใหญ่ให้ตนไปรับที่ตำบลควนลังหลังจากนั้นตนก็หลับไปและไม่มีลางบอกเหตุอะไรปกติภรรยาไม่ค่อยนั่งรถทัวร์ส่วนมากจะขับรถไปเอง
ส่วนน้อง เฟซบุ๊ก นะครับเด็กชายณัฐกฤษสังสนามที่นั่งบนรถมาด้วยในคืนเกิดเหตุก็เล่ากับทีมข่าวนะครับว่าคนขับเนี่ยขับรถมานิ่มมากไม่ส่าย แต่ดูเหมือนจะหลับในแล้วก็สะดุ้งไปเหยียบคันเร่งแล้วชนกับต้นไม้ ตอนชนเนี่ยตนอยู่บนตักแม่นะครับมารู้สึกตัวอีกทีก็กระเด็นออกนอกรถแล้ว ตอนเดินออกจากป่าข้างทางก็เห็นรถน้ำมันเนี่ยแตก เครื่องยนต์ยังติดอยู่ แล้วก็ได้ยินเสียงคนขอความช่วยเหลือเสียงดังมากโดยน้องได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับที่บริเวณขาและศีรษะและก็มือสามารถเดินได้ปกติ ทางด้านของคุณแม่ผู้เสียชีวิตก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะครับลูกสาวก็ได้ส่งข้อความมาบอกว่าให้ดูแลตัวเองดีๆนะด้วยนะครับ
ขณะที่ญาติได้ฝากถึงบริษัททัวร์อยากให้ช่วยเหลือแม้จะบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยก็ตามเพราะหลายคนไม่มีเงินติดตัวเลยข้าวของก็เสียหายหมดบางคนไม่มีรถกลับบ้านต้องอาศัยรถญาติของคนอื่นกลับมาค่ะ
ครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติของผู้เสียชีวิตในครั้งนี้นะครับนับว่าเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับเสียชีวิตไปทั้งหมด
ค่ะ
สิบหก สิบหกรายนะครับก็ต้อง
สิบหกราย ค่ะ
เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนะครับแต่ทุกอย่างก็การทำงานของเจ้าหน้าที่เองรวมถึงคนขับรถหรือเราเองก็ต้องอยู่พื้นบนพื้นฐานของความไม่ประมาทนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ อืมอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะแล้วหลายบทเรียนเนี่ยก็จะเป็นบทเรียนที่เราต้องมาทบทวนกันมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพรถ
อืมครับ อืม
และก็สภาพของตัวคนขับก็มีส่วนสำคัญด้วย
ครับ
นะคะ